สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวสงขลาเมื่อปีพ.ศ. 2478 ซึ่งเป็นภาพวิถีชีวิตของชาวสงขลาในอดีต เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ จังหวัดสงขลาตั้งอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย เป็นเมืองประวัติศาสตร์และศูนย์รวมของวัฒนธรรม ทั้งไทย จีน มุสลิม และฝรั่ง เป็นจุดยกพลขึ้นบกของกองทัพญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไปดูภาพเก่าชาวสงขลาในอดีตกันครับ
Mi neshama, mi ventura.
ภาพที่ 1 คุณทวน คุณซีโร่ และคุณสวัสดิ์วีระเดชะกำลังมองวิวสวยที่สถานีทดลองเกษตรหาดใหญ่ ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 2 เคลียร์เส้นทางที่สถานีทดลองเกษตรหาดใหญ่ ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 3 สวนส้มและบ้านของคุณทวน มองจากสถานีทดลองเกษตรหาดใหญ่ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 4 บ้านนายสวัสดิ์วีระเดชะ ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนฝึกหัดครู ประถมกสิกรรมภาคใต้ ตำบลควนเนียง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ด้านข้างเป็นโรงรมควัน เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2478
Sufriendo del amor, mi neshama.
ภาพที่ 5 สถานีทดลองเกษตรหาดใหญ่ ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 6 หมู่บ้านชาวประมง ด้านหลังคือเขาตังกวน ซึ่งมองเห็นเจดีย์พระธาตุคู่เมืองสงขลา อำเภอเมืองสงขลา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 7 กระท่อมในสวนต้นละมุดและหมากที่สถานีทดลองเกษตรหาดใหญ่ ตำบลคอหง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2478
Es en tu poder.
ภาพที่ 8 ป่าชายเลน ใกล้บ้านของชาวประมง จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 9 เตาเผาถ่านมีหลังคาที่เกาะยอ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 10 พ่อแม่และลูกที่หมู่บ้านเกาะยอ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2478
Los
ภาพที่ 11 เรือบรรทุกแผ่นกระเบื้องมุงหลังคา ซึ่งมองเห็นเตาเผาอยู่ด้านหลัง ที่เกาะยอ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ภาพที่ 12 ที่ราบปลูกข้าว ที่ตำบลเกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2478
Llama en ventura esta.
และภาพที่ 13 ซึ่งเป็นภาพสุดท้าย บ้านสวนที่เกาะยอ อำเภอเมืองสงขลา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2478 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ